สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ใน Ranger Wildtrak 3.2 ใหม่นะครับ หน้าจอ display ขนาด 8 นิ้วนะครับ ระบบแอร์ เครื่องเสียงตอนนี้ปิดอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะสั่งงานด้วยเสียงแบบ non stop กันเลยนะครับ ลองดูครับ กดปุ่ม
Please say a command.
Climate on
Climate on.
ระบบแอร์เปิดแล้วนะครับ กดต่อ
Please say a command.
Climate set temperature 22.
Did you say 22 degrees?
Yes.
Setting temperature to 22 degrees.
อุณหภูมิปรับเป็น 22 องศาตามที่ผมสั่งแล้วนะครับ กดปุ่มสั่งงานด้วยเสียง
Please say a command.
Radio.
Radio, say a frequency or preset.
FM 95.5.
Tuning to FM 95.5.
เอาครับ วิทยุเปิดให้แล้วนะครับ ปรับเร่งเสียงหน่อยครับ
2004 as the government's information center
เป็นไงครับ ยังมีอีก หลายฟังก์ชันนะครับ
through the
เดี๋ยวผมขอเวลาศึกษาอีกสักหน่อยหนึ่งเดี๋ยวผมจะนำมาโพสต์
1111 hotline
ต่อนะครับสวัสดีครับ
run by TOT Public Company.